ในการใส่ลิงค์เชื่อมโยงให้กับข้อความหรือรูปภาพนะคะทำได้โดยลากไปที่บริเวณที่เราต้องการจะใส่ลิงก์หลังจากนั้นคลิกที่ webedit link ในการใส่ลิงก์ให้กับข้อความหรือรูปภาพ จะมีรูปแบบการใส่เป็น สาม รูปแบบ แบบที่ หนึ่ง คือการใช้เพจลิงก์ก็คือการลิงก์ไปยังหน้าเว็บเพจที่เรามีการสร้างไว้ในระบบ แบบที่ สอง คือไฟล์ลิงก์คือการลิงก์ไปยังไฟล์ที่เราได้อัปโหลดขึ้นไป ซึ่งอาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล หรือไฟล์รูปภาพก็ได้นะคะ หรือการลิงก์ไปยัง ยู อาร์ แอล ก็คือการลิงก์ไปยังเว็บไซต์ หากเราต้องการให้เปิดหน้าใหม่ เมื่อมีการคลิกที่ลิงก์นี้ ให้คลิกที่ New Window ค่ะ ในที่นี้เราจะลิงก์ไปยังไฟล์ลิงก์ก็คือไฟล์ที่เราได้อัปโหลดขึ้นไปไว้นะคะ เราจะมาคลิกที่ไฟล์ลิงก์แล้วกด Browse หลังจากนั้นเลือกไฟล์ที่เราเคยอัปโหลดขึ้นไป แล้วคลิกที่ลิงก์ค่ะ กดตกลง เราก็จะได้ลิงก์ของ พี ดี เอฟ ที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะคะ เราจะลองลิงก์ไปที่หน้าเว็บเพจ โดยลิงก์ไปที่เว็บไซต์เทมเพลต แล้วเลือกบริเวณที่ต้องการลิงก์ แล้วคลิก webedit link เลือกไปที่เพจที่เรามีการสร้างไว้ คลิก New Window หลังจากนั้นตกลงค่ะ แล้วกด Save และเราจะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ ซึ่งเป็นการลิงก์ในแบบที่ สาม คลิกที่ Web Edit Link ค่ะ แล้วใส่ ยู อาร์ แอล หรือเว็บไซต์ที่เราต้องการจะให้ลิงก์ไป หลังจากนั้นกด New Window แล้วกดตกลง แล้วกด Save ค่ะ เราก็จะได้ลิงก์ สาม รูปแบบที่เราทำไว้นะคะ เมื่อเราวิวที่เว็บเพจนี้โดยคลิกที่ View this page ก็จะมีลิงก์เกิดขึ้น เมื่อเราคลิกที่ลิงก์โบชัวเว็บสำเร็จรูป ก็จะไปเปิดหน้าโบชัวที่เรามีการอัปโหลดไว้ เมื่อเราคลิกที่เว็บไซต์เทมเพลตซึ่งเรามีการใส่ ซึ่งเป็นการลิงก์กับเพจที่เราสร้างขึ้น ก็จะไปเปิดหน้าเว็บที่เราจัดทำไว้ เมื่อเราคลิกที่เปิดใช้งานเว็บสำเร็จรูป ซึ่งเป็นการลิงก์กับเว็บไซต์ ก็จะไปเปิดที่หน้าเว็บ NineNIC ดอท คอม นะคะ หากเราไม่ต้องการใช้ webedit link หรือยกเลิกการกำหนดลิงก์นะคะ ให้คลิกที่ No Link ลิงก์ก็จะหายไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นกด Save ค่ะ